คณิตศาสตร์กันอีกนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการเขียนแสดงวันเดือนและปีกันนะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ พร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยนะคะ การเขียนแสดงวันเดือนปีเด็กๆดูนะคะ บนหน้าจอคุณครูให้ตัวอย่างมาว่า วันพุธที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เห็นไหมคะ คุณครูเขียนวันนะคะ วันพุธที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทีนี้การเขียนแสดงวันเดือนปีเนี่ย มันสามารถเขียนได้หลายรูปแบบนะคะ ในรูปแบบย่อๆ ซึ่งเด็กๆจะเห็นตัวอย่าง อาจจะเป็นพวกในผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขนมหรือนมต่างๆเหล่านี้นะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะมีบรรจุภัณฑ์ของมันก็คือพวกถุงหรือกล่องหรือขวด ซึ่งในแต่ละผลิตภัณฑ์ต่างๆก็จะระบุนะคะ วันเดือนปีที่ผลิตและวันเดือนปีที่หมดอายุ แต่ถ้าจะให้มาเขียนนะคะ วันพุธที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มันก็จะยาวไป เราก็จะมีวิธีการเขียนในรูปแบบสั้นๆ ซึ่งเด็กๆจะต้องทำความเข้าใจ และก็สามารถที่จะบอกได้ว่านะคะ ตัวเลขที่เราเห็นเนี่ย มันบอกถึงวันที่เท่าไหร่ เดือนอะไร และปีพศอะไร อ่ะ เรามาดูนะคะ จากตัวอย่างวันพุธที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ เราเขียนเป็นนะคะ ในรูปแบบได้หลายรูปแบบ อ่ะ เรามาดูรูปแบบที่หนึ่งกันนะคะ รูปแบบที่หนึ่งก็คือเขียนเลยนะคะ คือ สิบเจ็ด กจุดพจุด หกสี่ นั่นก็คือนะคะ วันที่ สิบเจ็ด เดือนกุมภา กุมภาเราใช้ตัวย่อ อันนี้คือตัวย่อนะคะ กจุดพจุดเราก็รู้แล้วว่าเป็นเดือนกุมภาพันธ์ หกสี่ ก็คือปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราไม่นิยมนะคะที่จะเขียน เอ่อ เลข สอง สองห้าหกสี่ ไปเลย ถ้าเขียนตัวย่อนะคะ ปีที่ขึ้นต้นด้วย สองพัน นะคะ ก็จะทำไมคะ อ่า เขียน สองพันห้าร้อย เนี่ยขึ้นไป เราก็จะใช้ตัวเลข หกสี่ เลย อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเด็กๆเห็น สิบเจ็ด ทับ ศูนย์สอง ทับ หกสี่ นั่นก็หมายความว่ามันก็คือวันที่ สิบเจ็ด เดือนกุมภาพันธ์ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เหมือนเดิม แต่ใช้อะไรมาคะลูก อ่า ใช้เครื่องหมายทับ และเด็กๆจะเห็นว่าเดือน เดือนที่เราจะเขียนเราไม่จำเป็นต้องเขียนเป็นตัวหนังสือ แต่เราอาจจะเขียนเป็นตัวเลขก็ได้ ในเมื่อเรารู้แล้วว่า หนึ่ง ปีมี สิบสอง เดือน เดือนที่หนึ่งคือเดือนกุมภาพันธ์ เดือน เอ้ย ขอโทษค่ะ เดือนที่หนึ่งคือเดือนมกราคม และเดือนที่สองคือเดือนกุมภาพันธ์ เพราะฉะนั้นเราเขียน ศูนย์สอง นั่นก็คือเราก็สามารถทราบได้ว่ามันคือเดือนที่สองนะคะของปีนะ เดือนที่สองตรงกับเดือนอะไร ก็คือเดือนกุมภาพันธ์นั่นเอง ต่อมานะคะ ในอีกรูปแบบหนึ่งก็คือจะใช้ใช้จุดค่ะนะคะ อันนี้ใช้เครื่องหมาย slash นะคะ หรือที่เราเรียกว่าขีดทับนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ จุดนะคะ ก็สามารถใช้ได้ สิบเจ็ดจุดศูนย์สองจุดหกสี่ นั่นก็หมายความว่าวันที่ สิบเจ็ด เดือนกุมภาพันธ์ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เหมือนเดิมนะคะ ต่อมาอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ใช้เครื่องหมายอะไรคะ ขีดนะคะ ขีดนะคะ เหมือนเครื่องหมายลบเลยเนี่ยแหละนะคะ นั่นก็คืออะไรลูก บ่งบอกว่าเป็นวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เช่นเดิมนะคะ และตัวอย่างสุดท้ายนั่นก็คือไม่ต้องมีเครื่องหมายอะไรใดๆเลย เพียงแค่เว้นว่างเอาไว้นะคะ เว้นช่องว่างนิดนึงหรือเคาะนิดนึงเนี่ย นั่นก็คือ สิบเจ็ดศูนย์สองหกสี่ มันก็จะเป็นการเขียนแสดงวันเดือนปีนะคะ ให้เรารู้นั่นเอง ต่อมานะคะ คุณครูจะสรุปให้ว่า อ่ะ เรามาลองดูวันที่ ยี่สิบ ถ้าเด็กๆเห็นแบบนี้ ยี่สิบทับศูนย์สามทับหกสี่ เด็กๆจะทราบไหมคะว่ามันคือวันอะไรและเดือนอะไรปีพศอะไร อ่ะ เรามาดูนะคะ จากตัวเลข ยี่สิบ นั่นก็คือบอกวันวันที่นะคะ ต่อมาตัวเลข ศูนย์สาม ก็คือบอกเดือน ตัวเลข หกสี่ ก็คือบอกปี ปีพศ วันที่วันที่เท่ากับเท่าไหร่ก็หมายถึงว่าวันที่ ยี่สิบ เดือนมีนาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองนะคะ เพราะว่า ศูนย์สาม เดือนที่สาม ก็คือเดือนมีนาคม อ่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะ พศ นะคะ สิ่งที่เราควรจำ พศ คือปีสอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ขึ้นไป เราจะใช้เป็นปีพศ ส่วนปีนะคะ หกศูนย์ ขึ้นไป พศ นำหน้าด้วย สองห้า นะคะ นั่นก็คือเราจะเทียบได้ว่าเป็นปีพศ นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเขียนตัวย่อเนี่ย เราก็จะเขียนเห็นไหมคะว่าเราจะเขียนแค่ หกศูนย์ ปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบ เราเอามาเขียนว่า หกสิบ นะคะอ่าเพราะฉะนั้นปี หกสิบ ขึ้นไปเป็นปีพศ ต่อมาถ้าเป็นคศ คศก็จะเริ่มต้นจากอะไรคะลูกอย่างเช่นเห็นไหมคะ สองพันสิบแปด ขึ้นไป ปี สองพัน นะคะ สิบแปด ขึ้นไปเห็นไหมลูกอ่ะดูนะคะ ปี สิบแปด หรือปี ยี่สิบเอ็ด ที่เราใช้ตัวย่อนะคะ ตัวเลขย่อๆลงมาอย่างนี้นะคะ ก็จะเรียกว่าเป็นปีคศ เพราะฉะนั้นปีคศจะนำหน้าด้วย สองสิบ ปีพศจะนำหน้าด้วย ยี่สิบห้า ตรงนี้เป็นสิ่งที่เราต้องทำไมแยกแยะนะคะ แยกไปว่าถ้าปีที่ขึ้นต้นด้วย สองพันห้าร้อย นั่นคือปีพศ แต่ถ้าขึ้นต้นด้วย สองพัน หรือ ยี่สิบ เนี่ยก็คือปีคศนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้มาถึงแบบฝึกหัดของเรา แบบฝึกหัดของเราวันนี้อยู่ในหน้าที่เจ็ด สี่สิบห้านะคะ และ สี่สิบหก อยู่ในแบบฝึกหัด เจ็ดจุดสาม อ่ะ เราเปิดไปหน้าที่ สี่สิบห้า เลยนะคะ หน้า สี่สิบห้า บอกว่าให้เขียนวันเดือนปี อ่ะ เด็กๆมาดูนะคะ ข้อที่หนึ่งเลยนะคะ ศูนย์สี่ทับศูนย์เก้าทับหกหนึ่ง หมายถึงอะไรลูก อ่า หมายถึงวันที่ สี่ เดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เด็กๆเขียนตามคุณครูเลยนะคะ ต่อมาข้อที่สอง ยี่สิบเอ็ดขีดสิบสองขีดสองศูนย์ ก็คือหมายถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนธันวาคม ปี ปีอะไรเอ่ย ถ้าขึ้นต้นด้วย สองศูนย์ นั่นก็คือ อ่า นะคะ ปีคศสองพันยี่สิบ นั่นเอง เมื่อกี้ที่เราบอกว่าถ้า หกสิบ นะคะ หกสิบ ขึ้นไปคือเป็นปีพศนะลูก ต่อมาข้อที่สามค่ะ สิบห้าทับศูนย์หกทับหกสอง หมายถึง หมายถึงอะไรคะ หมายถึงวันที่ สิบห้า เดือนที่หก คือเดือนมิถุนายน ปีพศคือปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ ข้อที่สี่ ยี่สิบห้า กพ กจุดพจุดสองห้าหกหนึ่ง หมายถึงวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ ต่อไปในข้อที่ห้า สาม เมจุดยจุดสองห้าหกสอง หมายถึง หมายถึงอะไรลูก อ่า หมายถึงวันที่ สาม เมษายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่หกค่ะลูก สิบเก้า สจุดคจุดหกสาม หมายถึง หมายถึงอะไรคะ หมายถึงวันที่ สิบเก้า สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเอง ต่อไปข้อที่เจ็ด ยี่สิบห้า ต่อจุดคจุดหกหนึ่ง ก็หมายถึงวันที่ ยี่สิบห้า เดือนตุลาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ ข้อที่แปดค่ะ ศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่งเก้า นั่นก็คือวันที่หนึ่ง เดือนกรกฎาคม หนึ่งเก้า นะคะ ไม่ได้ขึ้น ไม่ได้ เอ่อ ลงท้าย ลงท้ายด้วย หนึ่งเก้า ไม่ได้ลงท้ายด้วย หกศูนย์ ขึ้นไป เราจะถือว่าเป็นปีคศ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็คือวันที่หนึ่ง กรกฎาคม คศสองพันสิบเก้า ต่อมาข้อที่เก้าค่ะ ยี่สิบเก้าจุดหนึ่งศูนย์หกหนึ่ง นั่นก็หมายถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม พศสองพันหกสิบเอ็ด นั่นเองนะคะ ถ้าเด็กๆเขียนไม่ทัน เดี๋ยวค่อยย้อนกลับมาดูนะคะ ย้อนคลิปกลับมาดู อ่ะ ทีนี้เราไปหน้า สี่สิบหก ค่ะลูก หน้า สี่สิบหก บอกว่าให้เราเขียนวันเดือนปีของวันผลิต และวันหมดอายุจากฉลากสินค้า อ่ะ เด็กๆจะเห็นนะคะ ข้อที่หนึ่งไปดูเลยค่ะ วันผลิตคือวันที่เท่าไหร่คะ อ่า เด็กๆเห็นไหมวันที่ผลิตก็คือ สิบสามทับศูนย์สองทับหกสอง นั่นก็คือวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั่นเอง วันหมดอายุตรงกับวันอะไรคะ อ่า วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ เด็กๆจะไม่เขียนยาวอย่างครู เด็กๆจะเขียนตัวย่อได้ไหม ได้นะคะ ไม่ผิด ต่อมาค่ะ ข้อที่สอง วันผลิตคือวันที่ ห้า กันยายน คศสองพันสิบแปด นะคะ ศูนย์เก้า คือเดือนกันยายน เดือนที่เก้า นะคะ หนึ่งแปด ก็คือคุณครูบอกแล้วว่าถ้าเป็นปีที่นะคะ สองศูนย์ นะคะ ก็จะเป็นปีคศ เพราะฉะนั้นต่ำกว่า สองศูนย์ ก็เป็นคศ เช่นกันนะคะ ต่อมาวันหมดอายุค่ะ อ่า วันหมดอายุตรงกับวันที่ ห้า กันยายน นะคะ ปีคศสองพันสิบเก้า อันนี้คือเปลี่ยนต่างกันตรงที่ คศนะคะ เพราะฉะนั้นคศสองพันสิบแปด กับ สองพันสิบเก้า ห่างกัน หนึ่ง ปีนะคะปลากระป๋องอันนี้อยู่ได้ หนึ่ง ปี ต่อไปข้อที่สามค่ะลูก วันผลิตคือ ยี่สิบแปดจุดสิบเอ็ดจุดสิบจุดหกหนึ่ง นั่นก็คือวันที่ ยี่สิบแปด เดือนพฤศจิกายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นั่นเอง วันหมดอายุก็คือวันที่ สามสิบ มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ ข้อที่สี่ ไอศครีมนะคะ ไอศครีมวันหมดอายุ วันผลิตคือวันที่ สามสิบ ธันวาคม ปีพศสอง อ่า ปีคศค่ะลูก สองพันสิบเก้า นะคะ ปีคศสองพันสิบเก้า ต่อมาวันหมดอายุค่ะ อ่า ดูจากแว่นขยายวันหมดอายุก็คือวันที่ สามสิบ กรกฎาคมนะคะ ปีพปีคศสองพันยี่สิบ นั่นเอง เห็นไหมคะ ไม่ยากเนาะนะคะ อ่า ค่อยๆทำ ไปดูค่ะลูกหน้า สี่สิบหก ข้อที่สามใหญ่นะคะ เขาบอกว่าให้เราเติมใบบัวซื้อขนมวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน อีก พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง อีกสองวันจะหมดอายุ ดังนั้นขนมจะหมดอายุวันที่เท่าไหร่คะ ยี่สิบแปด นับไปอีกสองวันก็คือตรงกับวันที่ สามสิบ นั่นเอง เดือนอะไรอะลูก กันยายน อ่า กันยายนมี สามสิบ วัน เพราะฉะนั้น สามสิบ กันยาก็ยังอยู่ในเดือนกันยายน ปีพศก็คือ ปีพศอะไรลูก อ่า เดือนกันยายน พศยังไม่เปลี่ยนก็คือ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ ยาชนิดหนึ่งผลิตวันที่ สามสิบ พฤษภาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง อีกหนึ่งปีจะหมดอายุ ดังนั้น ยาชนิดนี้จะหมดอายุในวันที่เท่าไหร่ เดือนอะไรคะ อ่า นะคะ ผลิตวันที่ สามสิบ พฤษภาคม ปีพศสองห้าหกสอง อีกหนึ่งปี เพราะฉะนั้น อีกหนึ่งปีเรานับดูที่ปีพศนะคะ ปีพศตรงนี้บอกว่า สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อีกหนึ่งปีก็บวกเพิ่มไป เพราะฉะนั้นก็จะต้องเป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพราะฉะนั้นยานี้จะหมดอายุในวันที่ สามสิบ เดือนพฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเองนะคะ ต่อมาข้อที่สามค่ะ คุณแม่ซื้อเค้กวันที่ ห้า มิถุนายนนะคะ สองพันห้าร้อย หกสิบสอง วันหมดอายุตรงกับวันที่ แปด มิถุนายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เช่นกัน ดังนั้นอีกกี่วันจึงจะหมดอายุคะ นับจากวันที่ ห้า ไปเลยนะคะ วันที่ แปด ห้า แล้ว หก เจ็ด แปด สาม วันนะคะ ถูกต้องค่ะ ดังนั้นอีก สาม วันจะถึงวันหมดอายุนั่นเองนะคะ เมื่อเด็กๆทำแบบฝึกหัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมนะคะ ทบทวนบทเรียนอ่านหนังสือเยอะๆนะคะ เด็กๆ